สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเจออีกหนึ่งคันและราคาคุ้มๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดน่าเสียดายมากราคาไม่เกิน สองแสน บาทนะ ตั้งอยู่ผมบอกเลยก็คือราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองปี สิบเจ็ด นะนี่คือนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง อี นะเพื่อนๆนะเป็นรถอีโก้คาร์ที่สมัยรถอีโก้คาร์ออกมานี่ขายดีมากๆนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับเพิ่งปลดหมดระวางมาเพื่อนๆที่สำคัญกว่านั้นคือเลขไมล์แปด แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผมบอกเลยว่าราคาโปรโมชั่นนะครับราคาโปรโมชั่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมันน่าซื้อยังไงมาดูกันทะเบียนนี้นะเพื่อนนะทะเบียนสวยด้วยเป็นสีขาวมุกนะเดี๋ยววันที่เพื่อนๆเอา มีการซื้อแล้วนะครับผมจะขัดเคลือบสีแน่นอนว่ามันจะขาวสวยกว่านี้เยอะเยอะเลยเพื่อนอ่ะมาดู คันนี้ มีแกะฝาหน้ามือหนึ่งครั้งนะครับทำสีนะครับแต่แต่ฝาเดิมนะเพื่อนนะ เดิมๆเลยเพื่อน นี่แหละ นี่แหละเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง สาม สูบคอยคอยแยกนั่นเพื่อนนะเจ็ดสิบเก้าแรงม้าโคตรประหยัดน้ำมันและขับดีด้วยผมบอกเลยเนี่ยคันเดิมๆนะครับ เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันเลยนะครับพอผมเห็นราคาแล้วผมรีบจับมือถือมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนหาอยู่แล้วงบไม่เกิน สองแสน ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทและมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ต่างหาก ห้าพัน เท่านั้นเองและซื้อสดไม่มีแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจ่ายราคา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เลยอ่ะมาดูรุ่นนี้เป็นรุ่น E นะเพื่อนนะ รุ่น E นะครับจะเป็นล้อล้อเขาเนี่ยจะเป็นล้อเหล็กหรือล้อกระทะแหละนะครับเป็นขนาดสองเอ่อหนึ่ง หนึ่งแปดห้านะหนึ่งแปดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบสี่ นะครับยางประหยัดประหยัดอย่างนี้แหละ ใช้เดินทางไกลนะครับใช้ วิ่งในที่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็ได้ไม่ถึงว่าทั้งที่ทำงานนะครับที่ทำงานในเมืองนอกเมืองได้หมดนะครับไปท่องเที่ยวได้หมดเพราะว่าเป็นรถซีดานที่มีขนาดภายในกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะ มาดูเป็นไฟฟ้าหมดนะไม่ถึงกระจกนั้นเพื่อนนะ เบาะ นะครับ เบาะหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนั่นเพื่อนนะเป็นหุ้มนะเป็นหุ้มไม่ใช่นี่นะเนี่ยเนี่ยยังมีรอยอยู่อันนี้คือหุ้มปอกมานะครับก็ใช้ได้เลยสีดำเพื่อนดู กุญแจได้มาสองชุดนะครับ ตัวรีโมทกับตัวธรรมดา <coughs> ขออนุญาต นี่ มาดูเลขไมล์ครับนี่เห็นไหมแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อน โอ้โหคุ้มใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ปิดเครื่องเสียงก่อนนี่ครับเป็นจอสองยินธรรมดานะครับ เกียร์ automatic นะครับก็ขึ้นเขาภูพงทบเบิกได้หมดนะครับใช้ L ขึ้น L ลง L ได้เลยนะครับนี่เป็นเกียร์ เกียร์เขาเนี่ยเรียกว่าเป็นเกียร์ ซี วี ที นะเกียร์สายพานนะครับ มันจะไม่กระตุกกระชากนั่นแหละคือเอกลักษณ์ของคำว่า ซี วี ที เนี่ย น็อตเดิมๆนะเพื่อนนะสวยๆ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับถ้าใครหารถประหยัดประหยัด ราคาไม่แรงนะครับ ราคาแบบซื้อได้เลยนะครับจับต้องได้เลยในส่วนของนิสสันอเมร่าคันนี้นะครับเพื่อน สวยๆเนี่ย ด้านหลังหุ้มมาเรียบร้อยเหมือนกันนะ เป็น เป็นหุ้มมาเป็นหุ้มมา ใช้ต่อได้เลยนะครับ นี่ ภายในสะอาดสะอาดอันนี้ยังไม่ได้ฟอกเบาะยังไม่ได้ถอดทำความสะอาดนะเพื่อนนะรถมายังไงก็ รีวิวให้เพื่อนดูอย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะมาดูฝาท้ายนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดฝาท้าย ฝาท้ายจริงๆเปิดได้รีโมทก็ได้นะครับกดแช่สามวิ <coughs> หรือจะเปิดด้านใน อ่ะมาดู โอ้โหวิ่งน้อยมาก ก็อย่างนี้นะครับรถองค์กรก็จะเช่าก็จะประมาณนี้เนี่ยน็อตเดิมๆนะเพื่อนนะ เนี่ยห้องจุสัมภาระไม่ถึงตัวความจุของด้านท้ายเขาเนี่ยเขากว้างมากครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มีความจุ เยอะ มากๆอีกค่ายหนึ่งนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับแห้งๆโอ้โหเพื่อนๆเอ๋ยเอาไปใช้ครับ เนี่ยกันแดดกันฝนได้เลยเดินทางไกลได้ด้วย นะครับ ราคาใกล้เคียงกับบิ๊กไบค์เลยนะ <laughs> นี่ครับเพื่อนมาดู เนี่ย ภายในผ้าหลังคายังสวยๆอยู่เลยครับ นี่แหละครับสภาพรถ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ส่วนมากองค์กรเช่าไปบางท่านก็ไม่ได้ใช้นะก็ เช่าไปก็คือเป็นลักษณะคือได้งบมาทุกปีครับก็ เช่าเป็นกิจจลักษณะไปนะ บางท่านบางองค์กรหน่วยงานหรือว่าบางหัวหน้าเขาก็ไม่ใช้เขาก็ใช้รถส่วนตัวเขาก็มีอ่ะมาดูเอกสาร นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้ามา โอ้ เอาไปใช้เพื่อนเนี่ยน่าใช้มากนะครับราคาดี หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะถ้าใครยัง นะครับอยากใช้ลักษณะของไฟแนนซ์ก็ยินดีครับก็ซื้อได้เช่นกันนะครับก็ยินดีให้ข้อมูลทุกท่าน นะครับในส่วนของคันนี้ ก็น่าซื้ออีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะแล้วราคาดีด้วยนะครับย้ำอีกทีนะครับเป็นราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนิสสันอเมร่าตัว E ปี สิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ถ้าเพื่อนอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดการซื้อขายแจ้งมาได้เลยทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยโอเคไปแล้วเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ